สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อวชิระศรีคุ้มนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ท่ามกลางแม่น้ำแห่งหนึ่งเลยนะครับ โหแต่ว่ากลิ่นเหม็นมากเลยนะครับคุณครูคาดว่าแม่น้ำแถวนี้เนี่ยน้ำน่าจะเสียละ นักเรียนทราบไหมครับว่าในบางครั้งนะครับน้ำเสียเนี่ยนะครับจะมีสารเคมีปะปนอยู่ เพราะว่ามนุษย์นะครับมีการใช้สารเคมีในกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นการกำจัดศัตรูพืช การใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม การทำเหมืองแร่ สารเคมีเหล่านี้อาจเป็นสารพิษหรืออาจมีสารพิษเจือปนอยู่ ทำให้เกิดการปนเปื้อนและการสะสมของสารพิษอยู่ในแหล่งน้ำ ดิน อากาศ รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศนั้นๆด้วยครับ ครับซึ่งปัญหาแบบนี้นะครับเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับ ดูไปมันอาจจะเหมือนไกลตัวเรานะครับแต่ความจริงแล้วมันใกล้ตัวเรามากนะครับเพราะถ้านักเรียนจำได้เนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับจะมีการกินกันเป็นทอดๆนะครับและมีการถ่ายทอดพลังงานไปตามลำดับขั้นของการบริโภคนะครับซึ่งก็ทำให้สารพิษเนี่ยสามารถสะสมในสิ่งมีชีวิตและส่งต่อไปได้ด้วยครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าสารพิษที่สะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิตหนึ่งๆเนี่ยนะครับจะถ่ายทอดไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเรียนกันในบทเรียนนี้ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนความรู้นะครับเกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับผ่านการกินกันเป็นทอดๆนะครับโดยจากภาพนะครับ โซ่อาหารนี้นะครับนักเรียนคิดว่านะครับสิ่งมีชีวิตใดนะครับจะได้รับพลังงานนะครับที่สะสมจากหญ้ามากที่สุดครับ ดีมากครับนักเรียนจากโซ่อาหารนี้นะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า กระต่ายนะครับได้พลังงานที่สะสมในหญ้ามากที่สุดครับ เพราะว่ากระต่ายนะครับเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะครับ ส่วนงูน่ะได้รับพลังงานที่สะสมในหญ้าน้อยกว่า สาเหตุเพราะนะครับต้องบริโภคกระต่ายอีกทอดหนึ่งนะครับ พลังงานที่ได้จึงเกิดการสูญเสียนะครับไประหว่างการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เหมือนกับที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนั่นเองครับครับนักเรียนซึ่งการที่สิ่งมีชีวิตนะครับกินกันเป็นทอดๆแบบในโซ่อาหารเนี่ยนะครับจะส่งผลต่อปริมาณสารพิษในสิ่งมีชีวิตหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราไปลองเรียนรู้จากกิจกรรมกันครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มต้นจากสถานการณ์นี้ครับสถานการณ์นะครับเริ่มต้นจากแม่น้ำสายหนึ่งนะครับมีการปนเปื้อนของสาร ดี ดี ที นะครับซึ่งเป็นสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และเข้าไปสะสมอยู่ในเซลล์ของสาหร่ายที่อยู่ในแหล่งน้ำ สาหร่ายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของปลาซิวนะครับและปลาซิวเป็นอาหารของลูกปลาช่อนนะครับ นอกจากนี้นะครับในบริเวณนั้นยังมีนกยางนะครับที่กินลูกปลาช่อนเป็นอาหารอาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ ให้นักเรียนนะครับแสดงบทบาทสมมุตินะครับเพื่อจำลองการสะสมสาร ดี ดี ที ในสิ่งมีชีวิตของโซ่อาหารนี้นะครับโดยใช้ข้อมูลการบริโภค ข้อมูลการบริโภคนะครับก็คือว่าปลาซิวนะครับแต่ละตัวกินสาหร่ายครั้งละสามเซลล์นะครับ ลูกปลาช่อนแต่ละตัวนะครับกินปลาซิวครั้งละสองตัวครับ นกยางนะครับแต่ละตัวนะครับจะกินลูกปลาช่อนครั้งละสองตัวครับ ครับนักเรียนถ้านักเรียนศึกษาสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปคุณครูมีรายการอุปกรณ์นะครับที่ให้นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์กันนะครับแล้วก็มีขั้นตอนของการทำกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองศึกษาเพื่อจะเตรียมในการทำกิจกรรมกันครับ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะครับก็ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์นะครับและเขียนโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดในแหล่งน้ำนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับแสดงบทบาทสมมุตินะครับโดยให้นักเรียนสี่คนเป็นปลาซิวสี่ตัวนะครับนักเรียนสองคนเป็นลูกปลาช่อนสองตัวนะครับและนักเรียนหนึ่งคนนะครับเป็นนกยางหนึ่งตัวนะครับ โดยกำหนดให้นะครับ ลูกปัดสีเขียวนะครับแทนเซลล์สาหร่ายที่ไม่มีสาร ดี ดี ที นะครับ ลูกปัดสีแดงนะครับแทนเซลล์สาหร่ายที่มีสาร ดี ดี ที ครับ แก้วน้ำพลาสติกขนาดเล็กนะครับแทนปลาซิวนะครับ แก้วน้ำพลาสติกขนาดกลางนะครับแทนลูกปลาช่อนนะครับ แก้วน้ำพลาสติกขนาดใหญ่แทนนกยางครับ จากนั้นนะครับข้อสามนะครับทำกิจกรรมตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ นำลูกปัดสีเขียวนะครับสี่สิบเม็ดนะครับและลูกปัดสีแดงสี่สิบเม็ดเทรวมกันในถังพลาสติกนะครับก็แทนสาหร่ายนั่นเองครับ จากนั้นนะครับ ข้อสองนะครับนักเรียนที่ได้รับบทบาทเป็นปลาซิวนะครับก็ต้องไปหากินสาหร่ายจำนวนสามเซลล์นะครับโดยทำการสุ่มหยิบลูกปัดออกจากถังพลาสติกสามเม็ดนะครับ แล้วนำไปใส่ในแก้วพลาสติกขนาดเล็กของตนเองนะครับบันทึกจำนวนและสีของลูกปัดที่หยิบได้นะครับ จากนั้นนะครับข้อที่สามนะครับนักเรียนนะครับที่ได้รับบทบาทเป็นลูกปลาช่อนนะครับก็ทำการกินปลาซิวสองตัวนะครับ โดยเทลูกปัดจากแก้วพลาสติกขนาดเล็กสองใบของปลาซิวนะครับลงในพลาสติกขนาดกลางของตนเองนะครับจากนั้นบันทึกจำนวนและสีของลูกปัดที่ได้นะครับ เสร็จแล้วขั้นต่อมานะครับ นักเรียนที่ได้รับบทบาทเป็นนกยางนะครับ กินลูกปลาช่อนสองตัวนะครับโดยเทลูกปัดจากแก้วพลาสติกขนาดกลางนะครับสองใบลงในแก้วพลาสติกขนาดใหญ่ของตนเองนะครับ บันทึกจำนวนและสีของลูกปัดที่ได้นะครับ จากนั้นนะครับในข้อที่ห้านะครับให้นักเรียนทำซ้ำข้อหนึ่งถึงข้อสี่ให้ครบสามรอบแล้วหาค่าเฉลี่ยของสารพิษที่ได้นะครับโดยนับลูกปัดสีแดงนะครับซึ่งเป็นลูกปัดที่แทนสาหร่ายที่มีสาร ดี ดี ที ดูซิว่าค่าเฉลี่ยนะครับของสิ่งมีชีวิตในแต่ละชนิดนะครับเป็นอย่างไรครับ ท้ายที่สุดนะครับเราก็รวบรวมข้อมูลนะครับหาค่าเฉลี่ยปริมาณสารพิษที่สะสมในสิ่งมีชีวิตต่อหนึ่งตัวนะครับในแต่ละลำดับขั้นของการบริโภค รวมทั้งอภิปรายนะครับเกี่ยวกับการสะสมของสารพิษของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารจากการแสดงบทบาทสมมุติครับ ครับนักเรียนท่านนักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะครับและศึกษาวิธีการทำกิจกรรมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันครับ ครับนักเรียนผลการทำกิจกรรมของนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาลองดูผลการทำกิจกรรมของคุณครูไปพร้อมๆกันนะครับจากสถานการณ์นะครับสาหร่ายนะครับมีบทบาทเป็นผู้ผลิตนะครับส่วนปลาซิวนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตกินพืชนะครับหรือเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ลูกปลาช่อนนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตกินสัตว์นะครับ เป็นผู้บริโภคลำดับที่สองและนกยางนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตกินสัตว์นะครับ เป็นผู้บริโภคลำดับที่สามหรือลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนี้นะครับ ซึ่งโซ่อาหารจากสถานการณ์นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ จากที่คุณครูทำกิจกรรมนะครับได้ผลดังตารางต่อไปนี้ครับ จากตัวอย่างการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับนักเรียนจะเห็นว่าในแต่ละรอบนะครับคุณครูจะมีปลาซิวทั้งหมดสี่ตัวนะครับลูกปลาช่อนทั้งหมดสองตัวนะครับและนกยางหนึ่งตัวนะครับ ยกตัวอย่างในรอบที่หนึ่งนะครับปลาซิวนะครับคุณครูนับลูกปัดสีแดงได้ในตัวแรกนะครับสองนะครับในตัวที่สอง หนึ่งนะครับในตัวที่สาม สามและในตัวสุดท้ายเนี่ยศูนย์นะครับ ฉะนั้นรวมกันแล้วก็จะเป็นหกนะครับคุณครูก็ไปหารด้วยสี่นะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วคุณครูก็ใช้วิธีการคำนวณเดียวกันนี้นะครับในรอบที่สองและในรอบที่สามนะครับก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยสารพิษสะสมนะครับที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เช่นเดียวกันกับในกรณีของลูกปลาช่อนนะครับมีสองตัวนะครับต่อรอบที่คุณครูทำก็คือตัวอย่างรอบที่หนึ่งก็จะเป็นสี่นะครับและก็สองนะครับฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็คือสี่บวกสองนะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนตัวก็คือสอง ก็จะได้เท่ากับหกหารสองเท่ากับสามนั่นเองครับพอคำนวณออกมาสามรอบแล้วนะครับก็จะได้ค่าเฉลี่ย สะสมนะครับอยู่ที่สามครับก็จะทำอย่างนี้เช่นเดียวกันกับนกยางที่ได้ค่าเฉลี่ยสารพิษสะสมที่หกครับ จะเห็นได้ว่านะครับนกยางนะครับมีสารพิษสะสมมากที่สุดนะครับ เพราะว่านะครับเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนี้นะครับซึ่งนกยางเนี่ยนะครับต้องกินลูกปลาช่อนนะครับหลายตัวนะครับ ทำให้เกิดการสะสมนะครับสารพิษที่มาจากลูกปลาช่อนแล้วก็มาจากปลาซิวนะครับ ทำให้มีค่าเฉลี่ยสารพิษสะสมอยู่ในนกยางสูงที่สุดนะครับ ครับนักเรียนการที่ผู้บริโภคลำดับที่สูงกว่านะครับบริโภคผู้ผลิตหรือผู้บริโภคลำดับที่ต่ำกว่านะครับในปริมาณมากเพื่อให้ได้พลังงานเพียงพอต่อการดำรงชีวิตเนี่ยนะครับ ทำให้สารพิษนะครับสะสมในสิ่งมีชีวิตนะครับมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับขั้นของการบริโภคนั่นเองครับครับนักเรียนเพื่อที่ให้นักเรียนเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันครับ
ในระบบนิเวศที่มีการใช้สารเคมีบางอย่างต่อเนื่องทำให้สารเคมีและสารพิษปนเปื้อนในระบบนิเวศและเกิดการสะสมของสารพิษในสิ่งมีชีวิตได้ หากสารพิษสะสมในผู้ผลิต เมื่อผู้บริโภคพืชมากินก็จะได้รับสารพิษสะสม และสารพิษจะสะสมมากขึ้นเมื่อเกิดการบริโภคต่อกันไปเพราะผู้บริโภคจำเป็นต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในลำดับขั้นการบริโภคที่ต่ำกว่าให้ได้จำนวนมากเพียงพอในการดำรงชีวิต ในท้ายที่สุดผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็จะได้รับสารพิษในปริมาณมากที่สุด ดังเช่นโซ่อาหารนี้ ซึ่งหากมนุษย์ซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับสูงในระบบนิเวศมากินนกเข้าไปมนุษย์ก็จะได้รับสารพิษที่สะสมในปริมาณที่มากขึ้นไปอีกทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพหรืออาจจะเสียชีวิตได้ ดังนั้นการใช้สารต่างๆในชีวิตประจำวันควรคำนึงถึงความปลอดภัยและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับระบบนิเวศเพราะสุดท้ายผลนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพหรืออาจจะเสียชีวิตได้
จากวิดีโอนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าการสะสมสารพิษนะครับจะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับถ้าสารพิษสะสมในสิ่งมีชีวิตในปริมาณมากจนทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นตายลงก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆในระบบนิเวศได้ด้วยนะครับและอาจทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับในระบบนิเวศที่มีการใช้สาร ดี ดี ที ในการกำจัดศัตรูพืชอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้มีสาร ดี ดี ที ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำและสะสมอยู่ในสาหร่ายเมื่อสัตว์ต่างๆมีการกินกันเป็นทอดๆนะครับปริมาณของสาร ดี ดี ที ก็จะไปสะสมในปลาขนาดเล็กจากนั้นนะครับปลาขนาดใหญ่ก็จะกินปลาขนาดเล็กนะครับและนกก็จะกินปลาขนาดใหญ่ทำให้เกิดการสะสมของสารพิษมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ถ้ามีการสะสมสาร ดี ดี ที ในปลาขนาดเล็กของโซ่อาหารนี้ในปริมาณมากจนกระทั่งเป็นอันตรายนะครับทำให้ปลาขนาดเล็กตายลงเป็นจำนวนมากนะครับก็อาจจะส่งผลให้ปลาขนาดใหญ่นะครับขาดแคลนอาหาร ก็ทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลได้ครับ ครับนักเรียนนักเรียนลองช่วยครูคิดหน่อยได้ไหมครับว่านอกจากสาร ดี ดี ที แล้วนะครับมันยังมีสารอะไรอีกบ้างนะครับที่สามารถตกค้างได้ในสิ่งแวดล้อม ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนลองไปสืบค้นดูนะครับ ใช่แล้วครับนักเรียนนอกจากสาร ดี ดี ที แล้วนะครับยังมีสารเคมีอีกหลายชนิดเลยนะครับที่สามารถสะสมในสิ่งมีชีวิตได้
เช่น ตะกั่ว แคดเมียม ปรอท ดังนั้นนะครับการใช้สารต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับเราก็ควรคำนึงถึงความปลอดภัยและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมนะครับเนื่องจากมนุษย์นะครับเป็นผู้บริโภคลำดับสูงในระบบนิเวศนะครับจึงมีโอกาสอย่างมากเลยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารพิษที่สะสมอยู่ในร่างกาย ในปริมาณมากเมื่อเราบริโภคสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบนิเวศนั้น
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับในบทเรียนนี้นะครับนักเรียนได้ทำกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะอธิบายการสะสมสารพิษในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโซ่อาหารนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับ ครับนักเรียนสำหรับบทเรียนนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจากกันนะครับครูอยากฝากไว้ว่าจงอย่าหยุดตั้งคำถามนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสวัสดีครับ